เป็นปัญหาธรรมะจากเว็บไซต์ของหลวงตา คนที่หนึ่ง ได้ฟังวิทยุเสียงธรรมของหลวงตา ตั้งแต่เริ่มแรกจนปัจจุบัน หาฟังที่อื่นได้ยากมากครับในยุคปัจจุบันนี้ นับได้ว่าเป็นประโยชน์ต่อจิตใจของชาวพุทธมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง นักปฏิบัติธรรมะทั้งหลาย ถ้าได้ฟังแล้วปฏิบัติตาม ทำให้จิตใจสงบลงอย่างรวดเร็ว ธรรมะแบบสดสดร้อนๆออกมาจากใจที่บริสุทธิ์ของหลวงตานั้น ฟังเมื่อใดถึงใจและกิเลสสะดุ้งเฮือกเฮือกทุกที และเกิดคติธรรมทุกครั้ง ถ้าเป็นพระก็ไม่อยากสึกครับ เพราะมองเห็นโทษภัยของวัฏสงสาร ตามกระแสแห่งรัศมีธรรมเทศนาขององค์หลวงตาครับ ธรรมะแบบองค์หลวงตาถูกจริตผมมากครับ ทำให้ใจเจริญขึ้นมาก และมองเห็นเป้าหมายของธรรมะปฏิบัติมากขึ้น กระผมยังได้แนะนำคนอื่นฟังด้วยทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า สุดยอดแห่งรัศมีธรรมจริงๆครับ ในขณะที่ฟังธรรมะขององค์หลวงตา กิเลสสลบหลบหน้ากันเป็นแถว ถ้าวิทยุเสียงธรรมเพื่อประชาชน ยังก้องกังวานอยู่ในโลกตราบใด พระพุทธศาสนาก็จะมั่นคงสถาพรตราบนั้น ขอเทิดทูนเสียงธรรมเพื่อประชาชนให้อยู่เคียงข้างชาวไทย และชาวโลกตลอดไป ขอกราบเรียนถามองค์หลวงตาดังต่อไปนี้ครับ ข้อหนึ่ง การใช้สติกำหนดรู้ความเคลื่อนไหว อิริยาบถทางกาย และการกำหนดรู้การเคลื่อนไหวของใจ แล้วละวางอารมณ์ที่เกิดกับใจ พยายามไม่ยินดียินร้าย กับอารมณ์และพยายามทำใจให้กำหนดรู้ทันอารมณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ทั้งไม่ทิ้งคำบริกรรม คำบริกรรมที่กับผมใช้คือ พองหนอยุบหนอพองหนอยุบหนอ โดยที่ไม่ได้ใช้ปัญญาพิจารณา ตัจจะปัจจกรรมฐาน เห็นเป็นเพียงแต่ธาตุทั้งสี่ การปฏิบัติแบบนี้ ถูกต้องตามแนวทางพ้นทุกข์ไหมครับ
ถูกต้อง ทำให้พ้นทุกข์ได้สติเป็นสำคัญมากในการประกอบความเพียร เรื่องสติเป็นพื้นฐานตลอด จนถึงขั้นมหาสติมหาปัญญา สติปล่อยไม่ได้เลย ตั้งแต่ตั้งเริ่มเริ่มแรกก็ สติติดไปเลยติดไปเลย ผู้ใดมีสติ ดีสติติดแนบอยู่ มากเท่าไร ยิ่งได้ผลดีขึ้นฐานของจิตจะเป็นความสงบเยือกเย็น สติเป็นสำคัญมากทีเดียว ปัญญาจะค่อยเกิด สตินี้เป็นพื้นฐานทำใจให้สงบก่อน เมื่อใจสงบใจไม่หิวโหยอารมณ์ เรียกว่าใจสงบ ใจหิวโหยอารมณ์คืออยากคิดอยากพูดอยากรู้อยากเห็นนี่ เรียกว่าใจหิวอารมณ์ทีนี้เมื่อจิตสงบ แล้วจะไม่หิวอารมณ์อย่างนี้ แล้วก็พาพิจารณาทางด้านปัญญา ก็ปัญญาก็ทำหน้าที่ ได้โดยถูกต้อง ไม่กลายไปเป็นสัญญาอารมณ์อะไรเลยนะ คือว่าที่นี่ว่าถูกต้องไหมว่า
ครับ
ถูกต้อง
ครับ
สำคัญให้มีสติ อาจจะใช้อารมณ์ใดเป็นบทภาวนาก็ตามสติต้องติดติดเลย สติเป็นสำคัญมากนะ ไม่มีอะไรอีก
ข้อข้อสองครับ ผมได้นั่งภาวนาและฟังวิทยุเสียงธรรมของหลวงตาไปด้วย ไม่นานเท่าไหร่ จิตก็ไม่รับรู้คำบริกรรมอีก รู้แต่ว่า ใจนิ่งอยู่ตรงกลางอก แต่มีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นคือ อาการวูบวาบวูบวาบในใจ และเกิดเป็นระยะระยะไป ตอนแรกนึกว่าง่วงนอนแล้วเกิดสับประงก แต่พอตั้งสติกำหนด ดูร่างกายก็ยังนิ่งอยู่เหมือนเดิมไม่ได้เอ็นเอียง ความสงบเกิดเมื่อไหร่มักจะเป็นเมื่อนั้น กราบเรียนถามว่า เพราะอะไรควรแก้ไขอย่างไรครับอาการวูบวาบวูบวาบจึงจะหายครับ
มันต้องแก้ปล่อยตามเรื่อง
ครับ
แต่หน้าที่การภาวนาอะไรให้ทำ
ครับ
ตามนั้นไอ้เรื่องบูว่ามันไม่เกิดขึ้นชั่วระยะการมันก็หายของมันไป
ครับ
ไม่เป็นอารมณ์ถ้าว่าไปกังวลกับมันเสีย นี่ไม่ต้องเป็นกังวลกับมันหน้าที่ของเราที่ภาวนายังไงให้ทำตาม หน้าที่ของตนไปเลยอันนั้นมันจะวูบว่าว่า มันก็ค่อยผ่านไปเท่านั้นเองนะ
ครับ
อืม
คนที่สองครับ ลมหายใจเบามากจนรู้สึกว่าหายไป
ฮะ
ลมหายใจเบามากจนรู้สึกว่าหายไป
อ่า
แล้วนั่งไปเรื่อยๆจนร่างกายทุกส่วนหายไปหมดเลย เหลือแต่ใจตรงหน้าอกเพียงจุดเดียว ก็ รู้อยู่อย่างนั้นตลอด พอออกจากสมาธิแล้วมีความรู้สึกว่าหน้าอกพองโต อิ่มเอิบใจ หลานอยากกราบเรียนถามหลวงตาต่อไปว่าควรจะทำอย่างไรครับ
นี่ทำอย่างนี้ถูกต้องแล้ว
ครับ
ให้ทำอย่างนั้นแหละต่อไปก็ทำอย่างนี้ต่อไปเข้าใจไหมถูกต้องแล้ว
ครับ ก็มีต่อบอกว่าได้ฟังวิทยุรายการที่หลวงตาเทศก็สนใจมากโดยเฉพาะจิตตภาวนาฟังแล้ว นึกขั้นตอนตามได้เลยครับ
อ่า
แต่ไม่ได้ฟังตลอดจึงรบกวนถามเท่านี้ครับ
อืม
คนที่สามครับ
อ่า
อันนี้เป็นรายงานการออกอากาศวิทยุที่จังหวัดเชียงราย
อืม
ผลที่ตอบรับมา มีพระนักปฏิบัติได้รับฟังแล้ว ติดใจ แล้วมาขอซีดี การเทศของหลวงตาเพื่อเปิดฟังเอง และนำไปเปิดให้ญาติโยมที่มาปฏิบัติธรรมที่วัดได้รับฟังด้วย ส่วนชาวเชียงรายรับฟัง ติดอกติดใจ คือประวัติขององค์หลวงปู่มั่น และประวัติขององค์หลวงตา ยิ่งมาได้รับฟัง คำเทศนาของหลวงตาแล้วก็พร้อมพร้อมใจกัน กล่าวว่า ม่วนขนาด ฟังแล้วเย็นอกเย็นใจเจ้าค่ะ
อืม อืม เฮาหู้ก็เฮาหู้ก็ ม่วนก็ง่ายเฮาหู้ก็ มีมีกันนะ
เขารายงานแค่นี้ครับ
เออ
หมดแล้วครับ
เออ อย่าด่วนพูด ความที่เราเทศทุกประเภท เราถอดออกจากหัวใจนี้เลย หัวใจนี้ออกจากเวที คือเวทีก็ได้แต่ดวงใจ ระหว่างกิเลสกับธรรมฟัดกันฟัดบนเวทีใครแพ้ใครชนะก็รู้กันที่นั่น กิเลสพังลงไปพังลงไป จนกระทั่งกิเลสขาดสะบั้นไม่มีเหลือ มีแต่ธรรมทั้งแท่ง ใจกับธรรมเป็นอันเดียวกัน เมื่อใจกับธรรมเป็นอันเดียวกันแล้วการเทศนาว่าการ พูดให้เต็มตับเต็มแสงตามความรู้สึก ที่แน่ใจตัวเองมาตลอดนั้นว่าไม่ผิดไม่พลาด การสอนธรรมทุกขั้นภูมิเราแน่ใจทุกภูมิทอดเราสองใจที่แน่มาแล้วจากการปฏิบัติ เพราะฉะนั้นท่านผู้ใดที่จะฟังให้ฟัง ธรรมพระพุทธเจ้าสดสดร้อนร้อนเรียกอากาลิโก ไม่มีการสถานที่เวลาเวลา ให้ทำลงไปเถอะ ถ้าเป็นทางความชั่วก็อากาลิโกเหมือนกัน ทำชั่วเมื่อไรเป็นชั่วทำดีเมื่อไรเป็นดีเรียกว่าทำบาปเป็นบาปทำบุญเป็นบุญได้ทุกเวลาเวลา มันท่านจะเรียกอากาลิโกไม่เลือกการสถานที่ เป็นการสอนโลกเราสอนโลกนี้เราสอนด้วยความแน่ใจ พูดให้ชัดเจนเปิดออกทีเดียว ธรรมะนี่ไม่เคยหลอกลวงผู้ใดเราปฏิบัติมา ไม่ไม่เคยหลอกลวงเราจนเป็นที่แน่ใจ เมื่อแน่ใจหายสงสัยทุกอย่างแล้วธรรมนี่เปิดออกได้ทุกขั้นทุกภูมิของธรรม อืมบางทีว่าใครก็ใครมาว่าอวดอุตริไม่รู้จะทำ อย่างนั้นเขามาหาว่าอันนี้ก็ช่างเขาว่าช่างเขาสิ อืมปากนั้นมันปากอมขี้เข้าใจไหม ปากที่เทศนี้ปากอมธรรมมันต่างกันให้ผู้ฟังฟังด้วยดีทุกคน เราเทศเรียกว่าไม่ปิดไม่อัดไม่อั้นตามแดนโลกธาตุครอบไปหมดโล่งไปหมดเลยพูดให้ชัดเจนสวัสดีนะการมาสอนพี่น้องทั้งหลายจึงไม่มีคำว่าจะตกทานและว่าจะปิดไปไม่มี ไม่ว่าจะทำขั้นใดขั้นใด เราสอนเต็มเม็ดเต็มหน่วยด้วยความประจักษ์ใจของเราเต็มสัดเต็มส่วน มาเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายจะให้ตื่นเนื้อตื่นตัวในอรรถในธรรมให้พากันตื่นนะอย่าฟังเสียงปากอมขี้หมามันอมขี้เห่าวอกแวกวอกแวกอยู่ตามมันอย่าไปสนใจกับมันนะผิดบอกว่าผิดถูกบอกว่าถูก อืมมันก็พูดก็พูดทั้งนั้นเวลานี้เลอะเทอะมากเราพูดให้คิดเอาธรรมจับ เดี๋ยวดูก็ไม่ได้เลย มันสกปรกขนาดนั้นนะ นั่นแหละทีนี้เมื่อเห็นเป็นอย่างนั้นก็สอนไปตามความสัตย์ความจริงผิดบอกว่าผิดถูกบอกว่าถูกอย่างที่เราว่ามานี่เข้าใจไหมเออเป็นอย่างนั้นนะนี่แหละทำฟาดให้กงไปกงมาไม่เคยโลกธาตุกับใครสามแดนโลกธาตุนี้เราไม่เคยมี อืมเพราะจึงพูดไปโดยอรรถโดยธรรมใครจะว่าอะไรไม่สนใจ สนใจจะเหตุจะผลจากธรรมที่เป็นประโยชน์แก่โลกเท่านั้นเองอืมเรื่องก็มีเท่านั้นแล้วมีอะไรต่ออีกเราพูดเรื่องอะไรนะลืมลืมไปเลยอ่ะ พูดตามสัตย์ตามจริงไปอย่างนี้นะ อืมถ้าศาสนาไม่มีนี่โลกเป็นสัตว์ไปหมดเลยนะ นี่ยังพอมีคนดีอยู่บ้าง คนดีถ้ากล้าได้กล้าเสีย เอาโลกนี่ก็เจริญ ตายก็ตายเป็นก็เป็น อะไรเป็นความดีงามจะทำสิ่งนั้นจะพูดสิ่งนั้น จะไม่พูดที่ที่ไม่ดีทั้งหลายมันคือให้สั่งสมไม่ดีไม่มี มีตั้งแต่ให้ปัดออกปัดออกนี่เรื่องธรรมท่านเป็นอย่างนั้น นี่เมื่อปฏิบัติเต็มส่วนแล้วเราพูดให้มันชัดเจนให้โลกทั้งเมืองไทยแล้วได้ยินเสียจะได้ยินถึงโลกนอกก็ตามจิตเรานี่มันครอบโลกธาตุแล้วมันจ้าไปหมดแล้วมองดูอะไรอะไรนี่มันเห็นไปหมดจะว่าไงถึงเวลามัน พูดก็พูดบ้างถ้าไม่พูดก็เหมือนไม่รู้ไม่ชี้หูหนวกตาบอดไปอย่างนั้น ใครจะมาวิพากษ์วิจารณ์หลวงตาให้ยกโคตรมาวิพากษ์ก็วิพากษ์แล้วมันจมไปหมดทั้งโคตรแล้วปากอมขี้กับปากอมธรรมมันต่างกันปากอมขี้ออกมาแต่มีตั้งแต่ความสกปรกออกมาทั้งนั้นแล้วปากอมธรรมชาล่างสิ่งสกปรกนั้นลงไป พากันเข้าใจนะเราสอนโลกสอนเต็มเม็ดเต็มหน่วยในชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายของเรา บอกว่าจากนี้แล้วเราจะไม่กลับมาเกิดอีกแน่อยู่ในหัวใจ พระพุทธเจ้าแน่ในหัวใจพระพุทธเจ้าท่าน สอนเบญจวัคคีย์ทั้งห้าประกาศให้เบญจวัคคีย์ทั้งห้าทราบว่า หนึ่งอะไรที่ท่านว่า มีธรรมบทหนึ่ง ญาณัญจปะเมเดสรังอุดปาดิ ญาณความรู้ความเห็นความรู้ความเห็นอันประเสริฐเลิศเลอได้เกิดขึ้นแล้วแก่เราตถาคต มีเบญจวัคพระพุทธเจ้าแสดงแก่เบญจวัคคีย์ทั้งห้า อกุปาเมวิมุตติ ความหลุดพ้นของเราไม่มีการกำเริบเสบสารเป็นอย่างอื่นไปได้แล้ว พ้นจากสมมุติคือกฎอนิจจังทุกขังอนัตตาไปโดยสิ้นเชิง เพราะฉะนั้นเรียกว่าไม่มีการกำเริบอีกแล้ว อายมันติมาชาติ ชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายของเรา คือเป็นชาติสุดท้ายคือเพียง จะตายแต่ชาตินี้นอกนั้นก็ไม่กลับมาตายอีกแล้วล่ะ นัตถิดานิปุณพโวตั้งแต่นี้ต่อไปเราจะไม่มากลับมาเกิดอีกแล้วนี่แสดงให้เบญจวัคคีย์ทั้งห้าฟัง นี่ พระอัญญาโกณฑัญญะก็ได้จักษุ ดวงตาเห็นธรรม สำเร็จพระโสดา โสดานี่คือกระแสแห่งพระนิพพานคือความจริงเพื่อความหลุดพ้นได้ถึงแล้วถึงเข้าถึงใจแล้ว จึงแปลงอุทานขึ้นว่า อายมันจะมาคือยังกิงจิสมุทัยธรรมังสัพพันตังนิโรธรรมัง อะไรก็ตามในโลกนี้เกิดแล้วดับทั้งนั้น ที่ไม่ดับคืออะไรคือกระแสแห่งธรรมได้แก่พระนิพพานพาดพิงอยู่ในใจนี้อันนี้เป็นเครื่องยืนยันไว้นอกนั้นเกิดแล้วดับทั้งนั้นอันนี้ไม่ดับความหมายว่างั้น พระพุทธเจ้าก็ทรงเปล่งอุทานรับว่าอัญญาสีวัตโพโกนัญโญ อัญญาสีวัตโพโกนัญโญ พระอัญญาโกณัญญะผู้เจริญได้รู้แล้วหนอได้รู้แล้วหนอเรียกว่าเป็นสักขีพยานของพระพุทธเจ้าแล้ว นี่เป็นคนแรกที่พระองค์แสดงธรรม นั่นเป็นคนแรกจากนั้นก็กระจายไปจนกระทั่งทั่วโลกดินแดนสามโลกธาตุอยู่ในข่ายแห่งธรรมพระพุทธเจ้าที่โปรดปรานถึงนี่ธรรมพระพุทธเจ้าที่นี้กล่าวมาอย่างนั้นแล้วก็ญาณัญจะเป็นเมรุสนังอุดปาดิอกุปาเมวิมุตติอายมันติมาชาติ นัตถิปุณพโว ที่พระพุทธเจ้าทรงเปล่งอุทานออกมานั้นฉันใดเราเป็นสักขีพยานได้เต็มสัดเต็มส่วนนี้แล้ว โดยไม่ต้องมีเบญจวัคคีย์มาฟังละนี่เบญจวัคคีย์ก็มีอยู่นี่ใครจะเบญจวัคคีย์ มีห้าคน เรียกว่าพวกห้าเบญจากห้าวัคคีแปลว่าพักว่าพวก มีพักห้าพวกห้า มีหมู่เพื่อนห้าคนได้ฟังเราเต็มหัวใจแล้วธรรมที่กล่าวมาเหล่านี้ทำเป็นอันเดียวกันจิตใจเป็นนักรู้รับได้ด้วยกันตั้งแต่พระพุทธเจ้าสาวกตลอดสัตว์ทั้งหลายรับได้ด้วยกัน เมื่อปฏิบัติถึงขีดนี้แล้วได้ด้วยกัน เพราะใจเป็นนักรู้ใจไม่มีเพศว่าเพศหญิงเพศชาย เป็นธรรมชาติที่รู้สามารถรับ บาปรับบุญรับมรรคผลนิพพานได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นธรรมที่พระองค์กล่าวไว้แล้วเต็มในหัวใจนี้ตามเสด็จพระพุทธเจ้า เราจึงแสดงธรรมด้วยความแน่ใจทุกอย่างเราไม่มีอะไรสงสัย ในหัวใจของเรานี้ว่าเราจะมาข้องแวะกับอะไรเพราะฉะนั้นจึงว่าพูดได้ว่า อายมันติมาชาติชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายของเรา นัตถิดานี้ปุณพโวต่อจากนี้ไปแล้วเราจะไม่กลับมาเกิดอีกก็ประจักษ์อยู่ในใจนี้เราจะให้ว่าอะไร แน่นอนขนาดนั้นธรรมพระพุทธเจ้าเป็นสันติโก ผู้ปฏิบัตินั้นจะพึงรู้เองเห็นเอง ในผลงานของตนถึงขั้นใดภูมิใดนี่ถึงขั้นวิมุตติหลุดพ้นท่านก็ทราบชัดเจนว่าเป็นสันทิโก นี่เราสอนโลกเราสอนด้วยความไม่สงสัยทุกอย่าง มีเต็มหัวใจแล้วนอกจากผู้ฟังจะได้รับไปมากน้อยเพียงไรก็ตามกำลังศรัทธาความสามารถเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นขอให้ท่านทั้งหลายจำเอาไว้ให้ถึงใจนะว่าพระพุทธศาสนานี้คือตลาดแห่งมรรคผลนิพพานสดสดร้อนร้อนตลอดมาและจะตลอดไปถ้าเมื่อมีผู้ปฏิบัติธรรมของพระเจ้าอยู่จะเป็นผู้ตักตวงมรรคผลนิพพานเข้าสู่หัวใจอย่างเต็มภูมิ แล้วผ่านไปเลย สุดท้ายไม่ต้องมาเกิดอีกแล้ว มีธรรมพระพุทธเจ้าสดสดร้อนร้อนต่อไปก็เหมือนกันนี้ขอให้พากันตั้งอกตั้งใจ อย่าฟังเสียงปากอมขี้มันเห่าวอกวอกแวกแวกทางโน้นทางนี้ถ้าใครจะทำดีมันจะมีตีเตียนแต่ใครจะทำชั่วเสริมตัวขึ้นไป ผู้ที่เข้ายังไม่เข้ามาได้ก็ประจบประแจงเลียแข้งเลียขาเขาเพื่อจะเข้าฐานขี้นั่นแหละเข้าใจไหมเสริมเข้าไปหาฐานขี้กินแล้วไม่ยอมออกพวกนี้พวกหิวโหยตลอดเวลา ทำพระพุทธเจ้าไม่หิวพอทุกอย่างแล้วจึงสอนได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย เรานี่เรียกว่าเรายันแล้วเราหายสงสัยทุกอย่างแล้วในโลกอันนี้ เราไม่มีอะไรที่จะสงสัยที่ให้กลับมาคล้องมาแวะมาเกิดมาตายอยู่ต่อไปเราไม่มี หมดโดยสิ้นเชิง เพราะฉะนั้นใครจะมาตำหนิติเตียนอะไรก็เหมือนกับกับหมาเห่าฟ้า หมาเห่าฟ้าเป็นไงเห่าจนหมดน้ำลายมันจนขี้แตกเยี่ยวราดหมาตัวนั้นไม่มีขี้ติด ท้องมันไปเลยมันเห่าทั้งขี้แตกเยี่ยวราดมันก็เห่าเฉยๆไม่เกิดประโยชน์อะไรหมาเห่าฟ้าเข้าใจไหม นี่กิเลสพวกส้วมพวกฐานเห่าธรรมก็เหมือนกัน เห่าท่านไหนก็เห่าไปเถอะไม่เกิดประโยชน์อะไรผู้ที่ท่านเกิดประโยชน์ท่านเต็มหัวใจท่านแล้วท่านจะไปหวังอะไรจากการ โจมตีอย่างนั้นชมชมเชยชมเชยสรรเสริญอย่างนี้ท่านไม่มี ทั้งสองอย่างนี้เป็นส่วนเกินทั้งหมด ไม่ว่าความตำหนิติเตียนไม่ว่าความสรรเสริญเยินยอเป็นส่วนเกินทั้งนั้นท่านพอแล้วสิ่งที่พอนี้เลิศเลอวันนี้เป็นไหนๆ ท่านจึงไม่ติดไม่คล้องกับสิ่งใดเลยละ นี่เราทำพระพุทธเจ้าขอให้พี่น้องทั้งหลายตั้งใจปฏิบัติเรานะ ใครเวลานี้กิเลสมันหนามันแน่นใครประพฤติคุณงามความดียังไงต้องถูกโจมตีจากพวกหมาอมขี้นั่นละมันเห่าไปปากอมขี้ปากอมขี้ เราอย่าไปสนใจกับพวกปากอมขี้ให้สนใจกับผู้มีปากอมธรรม พระพุทธเจ้าปากอมธรรมสาวกทั้งหลายปากอมธรรมครูบาอาจารย์ผู้ท่านที่ท่านบริสุทธิ์พุทโธเช่นเดียวกับพระพุทธเจ้าแล้วท่านก็คือปากอมธรรมให้ฟังเสียงปากอมธรรมอย่าฟังเสียงปากอมขี้มันจะเลอะเทอะหมดทั้งเนื้อทั้งตัวหูได้ยินปั๊บเข้าสู่ใจ อะไรๆเข้าสู่ใจใจก็เป็นเป็นที่เป็นมูดเป็นคู่ในใจถ้านำมาเป็นอารมณ์ถ้าเป็นปากอมธรรมทำแล้วสะล้างจิตใจให้สะอาดไปเรื่อยๆนะ อย่าพากันตื่นเต้นกับสิ่งโลกที่มันสกปรกโสมมมาตั้งแต่กาลไหนๆเป็นแต่เพียงว่าเวลามีน้อยมีมากเวลานี้กำลังมีมากในเมืองไทยของเราเรื่องสกปรกนี้มีมากเต็มที่เลยเรื่องความดีงามนี้ไม่มีใครเหลียวแลละใครประกอบความดีงามทั้งหลายถูกฟัดถูกเหวี่ยงทุกแบบจากปากอมขี้เนี่ยโจมตีแบบนั้นโจมตีแบบนี้แล้วก็บังคับแบบนั้นบังคับแบบนี้ไปด้วยอำนาจแห่ง ปากอมขี้กิริยาอมขี้มีแต่ความสกปรกแสดงออกท่าไหนมีแต่ความเบียดเบียนทำลายผู้อื่นให้รับความเดือดร้อนที่จะให้คนอื่นได้รับความสงบร่มเย็น ธรรมนี้เป็นเครื่องชะล้างให้คนชั่วเป็นคนดีขึ้นมา ไอ้พวกความความชั่วเต็มตัวอยู่แล้วมันก็เพิ่มหาความชั่วเขาอีกโดยไปหาระบายจ่ายแจกไปทุกแห่งทุกหนด้วยการโฆษณาโจมตีผู้ดีทั้งหลายจนกระทั่งผู้ดีธรรมดาจะอ่อนใจ แต่สำหรับเราเราไม่เคยมี ใครจะโจมโจมมาหายกหมดทั้งโคตรมาโจมตีเราก็มา โคตรมันก็ตายเหมือนกันกับมันโคตรเราก็ตายไปแล้วก็มียังเหลืออยู่ก็มีเราก็เป็นโคตรของเราอยู่นี่แหละเราไม่มีอะไรขอให้ปฏิบัติตัวให้ดี ดีกับชั่วอยู่กับตัวของเราไม่ขึ้นอยู่กับใครจะว่าโฆษณายกย่องสรรเสริญที่ติฉินนินทาไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งนี้ขึ้นอยู่กับตัวของเรา ถ้าทำชั่วลงไปแล้วนั่นล่ะ จะชมเชยว่าดีขนาดไหนมันก็คือชั่ว ถ้าเราทำดีลงไปเขาจะมีอะไรมันก็คือดีอยู่นั่นในตัวของเราให้พากันตั้งอกตั้งใจนะ เราก็อุตส่าห์พยายามแนะนำสั่งสอนโลกด้วยความไม่สงสัยทุกอย่างในธรรมทั้งหลายที่เราแสดงออกนี้เราหายสงสัยทุกอย่างแล้วไม่ว่าจะธรรมะขั้นใดขั้นใดเช่นอย่างออกทางวิทยุออกทางไหนก็ตามเป็นธรรมที่ถอดจากหัวใจที่บริสุทธิ์ล้วนแล้วทั้งนั้น เพราะฉะนั้นจึงไม่สะทกสะท้านในการแสดงธรรมว่าจะผิดไปไม่มี หรือที่จะมาทบทวนตัวเองอย่างนี้เราก็ไม่เคยทบทวน ว่าเทศตรงนั้นหนักไปเบาไปเทศตรงนั้นผิดไปพลาดไปไม่มี หนักก็หนักเบาก็เบาเหมือนเขาถากไม้ไม้ที่มันคดงอควรหนักมือเขาก็ต้องหนักมือถากหนักหนักถ้าไม้ที่เรียบเรียบไปแล้วเขาก็ถากเรียบเรียบอันนี้คนก็มีคดงอมีเรียบเรียบมันต่างกัน ควรจะเรียบเรียบก็เทศเรียบเรียบไม้ที่มันคดงอก็ต้องเอาอย่างหนักๆเพื่อเป็นต้นเป็นเสามาทำประโยชน์ด้วยกันนั่นแหละนั่นนะให้ท่านทั้งหลายพิจารณาถ้าจิตมันคดงอมันดีดมันดิ้นไม่อยากทำความดีนี่ให้ฟาดมันลงแรงนะอืม ถ้ามันไปเรียบๆมีจิตใจมีความเคารพเลื่อมใสถือบุญถือกรรมเป็นชีวิตจิตใจแล้วเอาไปเรียบๆไปเลยไม่เป็นไร ถ้ามันมาขัดมาข้องตรงไหนกีดกัน ตัวเราที่จะให้ไปทำความดีงามทั้งหลายให้ฟาดมันลงหนักๆเอาให้มันหงายหมาไปเลยนะเข้าใจเหรอเอาละวันนี้เทศเพียงนั้นละพอมีอะไรอีกไหมล่ะ เออเทศก็ วันนี้ก็เทศพอสมควรอยู่นะ เออเงินเดือนสิบเพนใครมาทำบุญให้ทานนี่ให้อุทิศส่วนกุศลถึงญาติมิตรปู่ย่าตายายของเราที่ล่วงลับไปแล้วหวังพึ่งเราผู้ยังมีชีวิตอยู่ ให้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลมากน้อยให้อุทิศส่วนกุศลไปถึงญาติมิตรทั้งหลายของเรามีบิดามารดาเป็นต้นตลอดท่านผู้มีคุณถึงสัตว์ทั้งหลายด้วยนะอย่ามาทำไม่เฉยกลัวแต่ตัวเองคนอื่นท้องแห้งใจจะตายใจจะขาดอยู่แล้วเพราะหวังพึ่งผู้อื่นแต่ไม่ได้เขาไม่ได้ยื่นให้ นี่ให้ยื่นให้นะทำบุญกุศลและอุทิศส่วนกุศลให้ถึงญาติถึงวงของตน เอาละมันพอ